นี่คือเทพนิมิตนะครับด่างทองด่างขาวในต้นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ปลูกในกระถางสวยๆครับ เทพนิมิตกระถางนี้ปลูกได้สามเดือนนะครับนี่ครับ ใบด่างสวยๆครับเนี่ยด่างทองด่างขาวอยู่ในต้นเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับปลูกในกระถางครับ นี่ครับ สวยงามมากครับกับเทพนิมิต ด่างทองด่างขาวนะครับปลูกในกระถาง เขาชอบแดดลำไรครับไม่ชอบแดดจัดนะครับ เราก็ชอบความชุ่มชื้นครับ นี่ครับยิ่งความชุ่มชื้น ดีนะครับใบเขาจะออกด่างชัดเจนเนี่ยครับมาดูครับ นี่ นะครับด่างทองด่างขาวครับสวยมากครับ ดูใบใหม่ออกมาครับหลอดใหม่ นี่ครับ สวยงามมากครับกับต้นเทพนิมิต ด่างทองด่างขาวปลูกในกระถางนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนึงครับ ใกล้ๆนะครับนี่ครับ นะครับสังเกตว่านี่ ใบใหญ่มากครับนี่ครับ มันจะเป็นด่างขาวด่างทองนะครับใบเขานะครับนี่ดูใบหลอดใหม่ออกมาครับ สวยครับดูลำต้นครับครับ สวยมากครับนี่ครับ สวยงามนะครับปลูกในกระถางครับนี่ครับ ปลูกในกระถางปูนครับ ปลูกในกระถางปูนครับเป็นประดับนะครับ ทรงสวยครับ นี่ครับ พุ่มเขาสวยทรงเขาสวยนะครับนี่ครับเพื่อน สวยงามมากครับกระเทียมนิมิต ด่างทองนะครับ ด่างขาว ในต้นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกเทพนิมิตนะครับผมแนะนำว่าให้ปลูก ในกระถางรวมๆกันหลายๆต้นแบบนี้ก็มันจะได้สวยครับ มันจะได้หนาแน่นแบบนี้ครับสวยงามมากครับนี่ครับ